ว้าว ตังเราขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับเนี่ย เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terratech ในครั้งนี้เนี่ยนะ ถือว่าหลังจากครั้งที่แล้ว ตอนนี้บล็อกใหม่เรายังเพิ่ง อ่า มันเพิ่งจะ เลเวลหนึ่งอยู่ เนื่องจากว่าเพิ่งรับมา วันนี้เราจะไปทำ quest ของบล็อกใหม่กัน เพื่อจะเอาของของบล็อกใหม่เนี่ยมาใช้ เฮ้ย มันทำอะไรกันนะสองคนนั้นน่ะ ไหน เปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยงห้อย เอากระจายกระจายเอออีกอีก คันหนึ่งคันหนึ่ง มาลงมา ลงมาเออแตกไปเดี๋ยวจะไปรับ quest ก่อนไหนดูซิว่าจะมี quest ของบล็อกใหม่หรือไม่มันชื่อว่าบล็อกอะไรวะ เราก็ไม่รู้นะมันชื่อบล็อกอะไร เดี๋ยวค่อยไปดู ลองมาดู quest ใหม่กันนี่อันนี้คือ quest อะไรอ่ะ มันจะเป็น quest สักอย่างเอารับมา อันนี้ก็รับมาเนื่องจากว่าไอ้บล็อกอันนี้นะ บล็อกเริ่มต้นของเรามันยังไม่เลเวลเต็มเลยแล้วก็รับมาใกล้เต็มแล้วแหละหมื่นกว่าๆเองหมื่นกว่าๆก็จะเลเวลเต็มเรียบร้อย level max แล้วก็จะสามารถซื้อปืนใหญ่ได้ อันนี้ยกเลิกไปได้ด้วยน่าจะเป็น quest สำคัญตังสองหมื่นห้าเลยนะ ถือว่าตังเยอะมากไหน quest แรกของเราสี่กิโลถือว่าไกลพอสมควรไกลมากๆเราจำเป็นที่จะต้องใช้ เครื่องบินใช่ไหม อ่าใช้เครื่องบินคันเล็กๆพออ่ะ เราก็จะไปขับคันนี้ส่วนนี้ก็ยุบไปเอาไว้สร้างภายภาคหน้าไป รึบลำเล็กคล่องแคล่วไหนดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เราทำบ้าง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 จอยใกล้ก่อนเหมือนจะเจออะไรสักอย่างทำลายฐานเหรอน่าจะทำลายฐานนะดูละรถเราคันไหนนะจำไม่ได้เว้ย อันนี้เหรออ่ะโอเค คันนี้เราจะรอเช้าก่อนนะเพื่อที่จะเติมแบตให้มันเต็มแล้วค่อยเข้าไปอันตรายมากต้องรอให้เช้าแล้วเราค่อยเข้าไปถูกต้อง กว่าจะสว่างนะดูรอบตัวซะก่อนดูแมปดิ ดูแมปซะก่อนอะไรก็ไม่รู้เกิดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวรอมันชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตเต็มแล้วเราค่อยเราค่อยจะเข้าไปนี้กัน ดูดูแล้วน่าจะเป็นงานหยาบเลยนะ นี่เราทางเข้า เชื่ออะตอม สวัสดีครับอะตอมจะบอกนะว่านี่เป็นทางเข้าจริงๆนะ ดูแค่เนี้ยหลีกทางมึงอะหลีกทาง เออไปละติดอะไรวะเนี่ย หายเออติดพื้นด้านบนนี่คันอื่นไหมเนี่ยติดได้ยังไงวะฮ่าฮ่า ต้องเป็นคันนี้สิ สวยงาม เหมือนจะเข้าได้นะ ตอนที่ผมมาทดลองดู มันจะเข้าได้ มันจะเข้าได้ เข้าได้ เข้าได้ นานว่าแล้วติดจริงด้วย เอานี้ออก สวย เอาอื่นมาปิดแทน อ่า แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็ก นี่ เรียบร้อย นี่แหละ เรียง โอ้ มองไม่เห็นทางไม่เลย ทำไรนะ เฮ้ย ยิงไม่ได้เลยเว้ย หรือมันไม่ให้ทำลายวะ ไม่ทำอะไรอ่ะ โอ้ย เข้าไปเหรอ ไม่ทำอะไรอ่ะ ถล่มปะเนี่ย ใช่ปะ อ๋อ น่าจะถล่มแหละ โอ้ย หางหาง อะไรอ่ะ ทางนี้เข้าไปทางไหนอ่ะ อ้าว ไม่ใช่ทางไปเหรอ แล้วก็กำจัดใช่ปะ เออ กำจัดไว้ กำจัดไว้ทีนี้ มา ได้เวลากำจัดมั้งละ เออ ได้เวลากำจัดมั้งละ เออ ตาย ไหนไหน ไปไหนต่อ ไหนทางไป เราแค่เข้ามา อ่า เราแค่เข้ามาทำลายแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เพื่อที่จะเปิดประตูหน้า แน่ๆเลย แน่ๆเลย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า อ้าว ไม่ได้เว้ย แล้วเข้าทางไหนอ่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ไม่เคยทำ quest ของ บล็อกนี้มาก่อน เนื่องจากว่าผมไม่เคยมาถึงจุดนี้ได้นะ เออ มีทางเข้าทางอื่นไหม มันไม่มีอ่ะ แล้วมันให้เราไปทางไหนอ่ะ แล้วให้ทางประตูอ่ะ หรือว่าไงวะ ไม่รู้จริงเนี่ย มึนมากเลยตอนนี้ ไม่รู้เรื่องเลย คือไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ ทางเข้าทางอื่นไม่มีแล้วอ่ะ น่าจะต้องทำลายประตูหรือเปล่า ไหนดูซิ ลองเข้าไปใหม่ อ่ะ ปึ๊บ นี่แหละ ผมว่าต้นทางนี้แหละ ถล่มได้ไหม เนี่ย ทำไงอ่ะ หรือเป็นเพราะว่า หรือหรือเป็นเพราะว่าเราไปทำลายพลังงานไฟฟ้ามันแล้วประตูก็ล็อกเหรอ หรือว่าไงวะ แน่ๆเลยแน่ๆเลย แล้วมันรีได้ไหมเนี่ย รีไม่น่าจะได้ นี่ไม่ให้ทำอะไรวะ อ๋อ มีปุ่ม แล้วก็ไม่บอก ไม่บอกว่ามีปุ่มวะ โง่ตั้งนาน โอ้ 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 ชิบหายแล้วเรา เทิบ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 ชิบหายเอ้ยลืม ลืมดูต้นทาง ล้อพังไปแล้วเนี่ย เฮ้ยแบตเราหมดไปขนาดนี้เหรอวะ ล้อล้ออยู่ไหนวะล้อ หายละ ล้อล้อล้อ ล้อใหญ่ล้อใหญ่ แล้วก็ล้อเล็กล้อเล็ก อืมไม่รู้เรื่องเลยจริง ตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่า ล้อไหนนะ ล้อนี้ อุ้ย เกือบตายห่าแล้วไหมล่ะ ไหนอาวุธล่ะอาวุธเหลือไหมเนี่ย ไม่น่าห้าวเลยเราไม่น่ารีบอ่ะเออไม่น่ารีบโอ้เสียหายเลยต้องชาร์จแบตไหมเนี่ยโคตรแรงอ่ะเลเซอร์มันแรงมากไม่คิดว่าเลเซอร์มันจะแรงขนาดนี้ในนี้มันตั้งอ่าแผงโซล่าเซลล์ได้ไหมวะ ตั้งไม่ได้เว้ย เอ้าไม่ได้ก็ไม่ได้วะใช้ความสามารถแล้วกัน อ่ะเจอละ เจอละเตาปฏิกรณ์ในแตก ไหน เออ อยาอยา เออไอ้บีปุ่มนี่ไง โอ้โอเคเปิดละ มึงลายต่อไปเลย มึงลายต่อไปอืม ลดปัญหา เอ้ย แตกไป โอ้ ไหนเลเซอร์อยู่ไหนวะ ส่องส่องดูแป๊บนึง อุ้ย ไกลจังวะ ไฟฟ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ฮะ ไฟฟ้ามันอยู่ไหนอะ โอ้ยเกือบ อืมเสียร้อยแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว จังหวะไม่ดีพอ โดนทีเดียวแตกเลย ระวังระวังระวัง ระวัง โอ้จะแหลกจะแหลกจะแหลก มันไวมาก โอ้โหทีเดียวแตกอีกแล้ว ไฟฟ้า มันอยู่ตรงไหนนะ ว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆ ตรงนี้แน่ๆ รอบสุดท้ายนะ โอ้ย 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 ไป ไปเลย อยู่นี่แน่ มับเอา ไม้มี มาทำไมวะเนี่ย มาทำไมอ่ะ มาผิดทาง เอา มา เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เฮ้ย โอ้โหแตกหมดเลย เฮ้ยมันจะโหดไปแล้ว เยี่ยละ ก็คือตอนนี้นะใส่เกราะหรือไม่ใส่ตอนนี้ก็คือมีค่าเท่าเดิมอ่ะงานหยาบแล้วที ของเรามีน้อยด้วยเนี่ย อุ้ย นี่นี่นี่ อ๋ออู้แตก นี่มาถึงพอดี แป๊บหนึ่งเราไม่มีล้อเหลือแล้ว เอ่อเอาล้อมาใส่ดีไหมเนี่ยมันจะใส่ได้เลยไหวไหมเนี่ยล้อเนี่ย โอ้รถพิการ อ่ะ ถล่ม เออ แตกสักทีเวนเอ้ย เอาละได้เวลาจะกำจัดที่มันละ มา มา เวลากำจัดละ ตายไปให้หมดเอาให้หมด มา ไหนอะ เออ โห quest เดียวพิการเลยกูโอ้พี่ดูผมดิเฮีย quest เดียวเดี้ยงไปเลยอะ เลเซอร์มันจะแรงขนาดนี้เชียวเหรอ โอ้สมแล้วที่เป็น quest ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ได้ของอะไรเนี่ยน่าจะของดีแน่ๆเลย มาให้ดูดไว้เออไม่ต้องตั้งนี่หว่ากูจะตั้งทำไมวะ มีตรงนี้อยู่แล้วอ่ะในของ นั่นไงมาแล้ว เปรียง อุ้ยอะไรอ่ะ ของเยอะจัง มีอะไรให้วะน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอาวุธเฮ้ย เป็นอาวุธ อาวุธอะไรอ่ะ นี้ มีดสั้น ขึ้นความถี่สูงอันนี้ เครื่อง เครื่องจุดพลุนี่ล่ะไหนลองสิ นี่ไงเลเซอร์ ว้าวนี่แหละสิ่งที่ตามหา ก่อนจะตามหาเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปทำรถใหม่ก่อนตอนนี้นะ ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนไปทำรถใหม่แล้วค่อยไปรับทำ quest อื่นตอนนี้เรามี quest อยู่ใกล้ๆอยู่ก็คือสี่กิโลเมตรตรงนี้เราต้องกลับไปเติมเลือดที่บ้านพร้อมทำรถใหม่ที่บ้านด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมี quest โหดขนาดนี้ เลเซอร์มันแรงไปอ่ะทีเดียวเดี้ยงไปเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ ปาดจี๊ดเดียวอ่ะตายโหงได้เลยนั่นน่ะ ไป ได้เวลากลับบ้านแล้ว ลงทีนิดทีหน่อย ชืบชืบ อ่า ตอนแรกว่าจะกลับไปบ้านแต่คิดไปคิดมาไม่ต้องไปละ เนื่องจากว่าเรามีอ่าร้านค้าส่วนตัวไง เรามีร้านค้าเราจะไปทำไม ก่อนอื่นเลยก่อนอื่นก็ต้องอ่าตอนนี้รถคันเดิมเราสร้างไม่ได้ละเนื่องจากว่าอุปกรณ์ไม่พอของขาดเพียบเลยแหละเอาเป็นว่างั้น เราคงต้องซื้อของเพิ่มสินะ อ่าสิ่งแรกที่จะซื้อเลยก็คือล้อ ล้อพังหมดแล้ว ฮะ ล้อแล้วส่วน ที่ดูดก็นี่แล้วกัน ล้อหลักๆก็คือล้อเลย โอเคซื้อมา อ่ะเผื่อเผื่อเผื่อไว้สักนิดนึง ต่อไปอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไอ แบตน่าจะไม่เสียหายให้ดูละไหนดูสิ เราขาดอะไรบ้าง ตอนนี้อาวุธมีอยู่นิดหน่อย ครบแล้วนี่ ลงมา อ่า โอเค เอาละเดี๋ยวรออยู่นี่นะ เดี๋ยวจะไปดู quest ก่อน quest มันมีอะไรอ่ะไหนดูซิ น่าจะเป็นศัตรูแน่ๆเลยถ้าเป็นศัตรูแล้วก็ ถ้าเป็นศัตรูเปิดไว้เออ ศัตรูหรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย นึกว่าศัตรูอุตส่าห์ตั้งป้อมปืนไว้รอเลยนะ โอ้ย เสียเวลาตั้งฟรีๆสอง quest นี่ก็ปาเกือบชั่วโมงแล้วนะแค่สอง quest อะโดยเฉพาะ quest แรกเนี่ยเกือบตาย มาแล้ว อ่ะ ต่อไปเก็บ โอเคไป กลับบ้านกันดีกว่า นานๆที่ได้กลับบ้าน ตายหาละเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Terratech นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับปัจจัยไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือการมีคนเข้ามารับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ